สามารถที่จะซาวแท็กได้นะคะเนื่องจากว่าเป็นไกด์ท้องถิ่นนะก็จะพูดภาษาหลักๆคือภาษากลางนะคะ นะเรียนเรียนเอกภาษามาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นภาษาอีสานนะคะ นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะถึงบรรยากาศด้านในเรามาดูตรงนี้กันก่อนด้านขวานะคะวันนี้ที่เห็นอยู่มีชื่อวัดช่างเหล็ก จะเป็นจุดจอดใหญ่เลยค่ะ ที่จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาจอดแวะตามทางให้อาหารปลากันเป็นประจำขยับมาด้านหน้าขวามือนะคะคลองนี้มีชื่อว่าคลองบางพรมเอาทุกทีค่ะคลองบาลมาศนะล่องเรือเข้าไปก็สามารถเที่ยวชมสวนผลไม้ได้ ส่วนที่สามารถล่องเรือไปถึงก็คือสวนแก้วมังกรนั่นเองนะคะ ตอนนี้ลมแรงสักนิดหนึ่งนะคะอาจจะมีน้ำสาดเข้ามาบ้างนะคะด้านขวามือตรงนี้วัดที่เห็นอยู่มีชื่อว่าวัดเลไลค่ะ สร้างขึ้นในปีคศ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม